สิได้แหละ ดึงไหวว่าสองคนน่ะ ไส้ขาดพี่น้องไส้ขาด ไส้อาหาร ไส้อาหาร ไม่ใช่ไส้ นึกว่าไส้ไก่ขาด
แต่กับขาวเป็นจะโต
เออ
ยังมีใส่ขาด
ไส้ขาดไส้ขาดใส่ขอดูหน่อย
ใส่ตัวนี้หรือบ่กากน้ำตาล
จักคนผลิตนะ กากน้ำตาลผสมสนิทแล้วน้ำใส่เกือบเต็มถังเลย ว้าย มานำไปกินข้าวเลยเนาะ โอ้ยเฮ็ดงานบ่จักยามละบาดนี่หิวข้าวแห้งเลย ตายโลดบาดหิว หิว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 ข้าวจนใส่กงอยู่นี่ โอ้ มานำมาตามพวกท่านไปกินข้าว เออขันขันขัน
เบิ่งว่านี่ใส่ถือ
ถึกถึกถึก งานบ่แล้ว ข้าวก็บ่ได้กินต้องอด เอาทำ
มันหมุนลงมันน่ะบ่ลงไอ้ล่ะ
ช่างทองร้องไห้
มันบ่ถือล็อกมันบ่
ขาดหลุดปุ๊ดหลุดติขาดบางอย่างนี่บ่ ลายอาคารขาดท่านผู้ชมเอ้ยต้องไปซ่อมซะก่อน โอ้เปลี่ยนนั่นท่อใหม่เลย เปลี่ยนป้ายใหม่เลย ลายอาหารขาดท่านผู้ชมเอ้ยผลอาหารท่านละมาซ้ำ ไก่มันจะอดแล้วแบบนี้
ใจพิษเลยนะ
อันตรายอันตรายเลย
เฮ็ด
อย่าถึงมือสร้างได้ สร้างตอนนี้บ่ว่างสร้างตอนนี้
คนบ่เคยเลยจังหันจังเฮ็ดมันจะ
เออ ความผิดพลาดแปลว่าคนบ่เฮ็ดคันคนบ่เคยผิดพลาดแปลว่าคนบ่ทำงาน
คนบ่เคยทำ มันอยู่ข้างล่าง
เกิดข้อผิดพลาดได้
มันประสอดมือลงบ่ได้
ต้องหมุนหาเหลี่ยมมันแล้วเฮ้ย จวดจวด มันหนักคือว่าอะไรมันต้องหาเหลี่ยมมันต้องเข่าล็อกมัน แม่บ้านเขาเจ้าเลยแต่งผ้าเข่ามาเรียบร้อยว่าเอ้าว่างานเข่าแล้วเห็นบ่ล่าแล้วแล่นไปเอาหยัง
ต้องเอาลงคือว่าจะเทิง
พอดีเปิดอาหารแล้วอาหาร
นั่น
ต้องเอาตัวน็อตดันขึ้นมาถึงมันตัวขวบอยู่ลุ่มแม่นบ่ แล้วแต่สูตรและแล้วแต่ความชินเคยแล้วแต่ความถนัด
มาแล้วเฮาหันมันเก่าก่อนถึงหมุนลง
เออ อันนั้น
ปกติเฮาก็เอาลงลุ่มบ่ได้มันบ่ถึง
นั่นแหละนั่นแหละ มันต้องมีประสบการณ์ได้ของแนวนี้ มีประสบการณ์บ่ได้เออ
บ่ได้ว่าดอก
<laughs> บ่มีประ
พอได้
สบการณ์แล้วบ่ฮู้ปานใดคันบ่ลองก็บ่เห็น
นั่นเนาะ
แนวนั้นแหละมันต้องทดสอบ <laughs>
เจ้าเราคุมหันลงหลุมมันบ่ได้
ประกอบนั่น
นั่นนี่แหละ
มันเป็นสปริงพี่น้องสปริงที่ปั่น
ของเฮา
อาหารมาเนี่ยมันหลุด มันชอบหลุด
มันถือจังหวะมันอยู่อันแนวหนึ่งอีก เอาตัวนี้ลงห้องข้างล่างเอาหมุน
มันสิ คล้ายๆมันมวยมันขาดอันนี้มันหลุดเนาะมันหลุด คือใส่ท่อหน่อยเลยซะ
ทำไมแล้วเต็มมันขาดมัน
โอ้ เอา
พอดีเลยบอกเด้อ
เอาจัด
ไปได้
อีกบาทนึง พอโอ้
เอา โพดเลย ได้ขันวันนี้ โอ้คักอีหลีมือสั่น สงสัยแหละเนี่ยสงสัยแหละ บ่ได้ถอนแนวนี้แหละ
ไผสิบ่หิว
มันมีคายบ่มีคาย
บ่มีคายแหละ
มันยามมันมีค่ายมันก็มีเด้
<laughs> มีแต่คายแกบนี่แหละติ
เอาบ่
หลายโพดสิ เดี๋ยวนี้ก็สอบก็ยังอยู่บ่
นี่กระสอบกันยังกันจะได้คายคันเทออกง่ายง่องเลยแหละคาย โอเค
เอาแน่ๆโลด
ทำงานโดยความทะแมดทะแม่นได้ ทำงานต้องมีการประเมินความเสี่ยงนั่นแหละเวลาจับต้องจับให้แน่น เวลามันพลาดมันจะบ่ถลอกได้
มีคลิปอยู่ได้ไหม
อ่า
มีคลิปได้
มีคลิปได้นี่ ลงช่อง YouTube ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะสองช่าง อันนี้ช่างทองร้องไห้อันนี้ช่างสีอันนี้ช่างสี
สี สีหัวคุย
<laughs> ช่างสี อ้าวท่านนั่นมาทำได้แล้วบ่ กาบันเนนแล้วบ่เลยให้มันใจได้
ก็ถึงจบนะ ได้แล้ว
อันนี้ไอ้หนุ่มอันแขนซ้ายลายหมึกดาวอ่ะ บ่แม่นไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรนะ
วงแขน
<laughs> แต่ละช่างต้องมีฉายาของไผของมันเด้อทุกคนเลยเก็บอุปกรณ์อะไรมันหมดเรียบร้อยเนาะ ประกอบบานนี่ โอ้คักเลยมื้อนี้โอเคกันเด้อทุกคนเลยบัดบ๊ายบายบ๊ายบายใช่ไหมช่าง
บ๊ายบาย
บ่ลาคลิปให้เลยบัดเอาเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าประกอบให้มันแล้วเรียบร้อยก่อนบัดนี่ แม่บ้านเขารอกินข้าวอยู่โอเคทุกคนบ๊ายบาย
ช่างบ่ว่าง
ช่างบ่ว่าง